อ่ะก่อนอื่นก็เข้าเว็บเขตมาก่อนนะครับ สำหรับวิธีการ นำจดหมายข่าวของโรงเรียนขึ้นเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเมนูด้านซ้ายเนี่ยนะครับแล้วก็ คลิกที่เมนูผู้ดูแลระบบนะครับคลิกเข้ามานะครับ คลิกเข้ามาจะเจอหน้าต่างอุ้ย เอาใหม่ จะจะเจอหน้าต่างนี้นะครับเราก็แค่พิมพ์ S C นะครับพิมพ์เข้าไปแล้วครับ user password นะครับใส่เข้าไปแล้วก็คลิกที่ ปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ อ่าจะได้เข้ามาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ เนื้อหาเลยนะครับ คลิกเข้าไป แต่เราต้องมีไฟล์จดหมายข่าวของเราก่อนนะครับในที่นี้ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ <coughs> จากนั้นก็โอ้ขอโทษขอโทษหน้าตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรสร้างเนื้อหาใหม่เลยครับสร้างใหม่นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ สร้างใหม่ จากนั้นก็ คลิกที่นี่ครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ รูปภาพนะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นก็มาที่นี่ อัปโหลดนะครับ อ๋อดูก่อนก็ได้ครับ ดูก่อนครับว่าตอนนี้ไฟล์เราถึงไหนแล้ว ในที่นี้ไฟล์เราอยู่ที่ สุดท้ายนะครับศูนย์ศูนย์เก้าสองนะครับให้เรียงจากนี้ไปเลยนะครับศูนย์ศูนย์เก้าสองต่อไปศูนย์ศูนย์เก้าสามนะครับก็ไปที่อัปโหลดครับ จากนั้นครับเบลครับ เบลนะครับ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยเบลนะครับ จากนั้นก็ไปที่อ่าคลิกตรงนี้ ศูนย์ศูนย์อะไรนะครับเมื่อกี้นี้จำไม่ได้ จำไม่ได้ก็กลับไปดูนะครับศูนย์ศูนย์เก้าสามต่อไปนะครับ <coughs> อ่า อ่าสมมุติว่าถ้าเกิดไฟล์เราไม่ตรงนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อไฟล์แบบนี้นะครับ ไม่ตรงเราก็เปลี่ยนแค่นี้ เอฟ สอง แล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนก่อนนะครับเสร็จแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ Open จากนั้นก็ อัปโหลดได้เลยนะครับ อ่าได้แล้วนะครับแล้วก็คลิกที่เก้า เอ้ย ศูนย์ศูนย์เก้าสามนี่แหละแล้วก็ insert อ๋อเดี๋ยวกันนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ ในส่วนนี้นะครับให้ขนาดของ คลิกตรงนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ใส่สี่ร้อยนะครับขนาดสี่ร้อยนะครับ เพราะว่าจดหมายข่าวขนาดจดหมายข่าวของเราก็ส่วนใหญ่จะเป็น ขนาด เอ สี่ อยู่แล้วนะครับ เอาด้านเดียวนะครับจากนั้นก็ insert เลยครับ คลิกที่ปุ่ม insert นี้เลย อ่า จดหมายข่าวเราจะมาแล้ว จากนั้นก็คลิกคลุมนะครับ คลิกคลุมจดหมายข่าว จากนั้นก็จัดกึ่งกลางให้มันสักหน่อยนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับเนี่ย หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ให้เป็น จดหมายข่าวโรงเรียนนะครับ จดหมายข่าวโรงเรียนนะครับ จากนั้นก็ พิมพ์ หัวเรื่องนะครับ หัวเรื่องของมันนะครับ ก็คือ จด ไม่ต้องยาวนะครับ จดหมายข่าวโรงเรียน บ้านคลองกำลัง ฉบับ ที่อะไรนะครับ หกทับ ทับสอง ห้าหกห้าอย่างเงี้ยนะครับ วันที่เท่าไหร่ครับ อ่านไม่ออก วันที่เท่าไหร่ ยี่ ยี่สิบป่ะ ผมไม่แน่ใจ ยี่สิบมิถุนา ไปดูก่อน เก้าสาม สามสิบนะครับ ก็ เผยแพร่นะครับ อาจจะเป็นตัวเลือกเผยแพร่อย่างนี้นะครับ แล้วก็วันที่เท่าไหร่นะฮะ สามสิบ สมมติว่าเราทำช้าเนาะ เลือกที่ สามสิบ มิถุนาเนาะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดไป Copy มาเลยครับ คอนโทรล C คอนโทรล V ตรงนี้เลยครับ จากนั้นก็บันทึกได้เลยครับ อ่า คราวนี้เราก็ไปดูหน้าเว็บวิธีนะครับ วิธีดูหน้าเว็บอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ จากนั้นก็ มันจะขึ้นมาที่ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามสิบ มิยอเนาะ ก็เลื่อนไป หาไม่เจอ มาหรือเปล่า อ่ะ ตรงนี้ดูไม่ได้ก็มาดูตรงนี้นะครับ จดหมายข่าวโรงเรียน ดูซิมายัง ผมไม่แน่ใจมันจะขึ้นอยู่หน้าไหนนะครับ นี่มาแล้ว เผยแพร่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ โอเคนะครับ วิธีก็มีเท่านี้ครับ โรงเรียนสามารถขึ้นเองได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ